Bitkub ประกาศเข้ามาพัฒนาวงการ e-สปอร์ตโดยได้เปิดการแข่งขัน Next Gen League 2022 ทำให้เหล่านักกีฬา e-สปอร์ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นเราจึงต้องทำการคัดเลือกผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ทุกคนจะต้องฝึกกันอย่างหนัก ฝึกความแข็งแกร่ง ฝึกความไว ฝึกความแม่นยำ ฝึกการวางแผน เพราะการแข่งขันในครั้งนี้ ผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น